แล้วคนก็บอกว่า เฮ้ย มันไป เด็กอายุ 17 เข้า 18 เพราะว่าตอนประกวดครั้งแรกเนี่ยอายุ 18 พอดี แต่ตอนนั้นน่ะอายุ 17 ก็ อาต้อยพาคณะนะคะ ของ ตัวแทนของประธานาธิบดีจอร์จบุช เปิ้นก็จะไปหลายที่ไปกรุงเทพไปแล้วแต่ตอนมาเชียงใหม่เนี่ยค่ะ เปิ้นมาพักที่ ปงแยงแอ่งดอย ช่วงเดือนธันวาคม มกราคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้มีโอกาสไปพูด แล้วเปิ้นให้แสดงวัฒนธรรม เวลามาจะแสดงวัฒนธรรม <laughs> แสดงวัฒนธรรมอะไรอะ ทำยังไงดีจะใส่ชุดไทยโลโอ้โหแต่ค่ะ ปงแยงแอ่งดอยเป็นดอยเป็นม่อนเป็นภูเป็นทางลาดชัน จะฮื้อใส่ชุดไทยตายแน่เจ้า เลยใส่ชุดม้งใส่ชุดชนเผ่า เลือกใส่ชุดชนเผ่าเพราะว่า มันใส่กางเกงข้างในได้มันเป็นกระโปรงม้ง บานๆอีลุงตุงนางเลยหนักตั้ง10 กิโล แล้วก็เราก็ใส่เสื้อ สีดำหรือสีขาวข้างในเนี่ยค่ะแล้วก็ใส่เสื้อสีดำ คลุมแล้วก็ข้างในใส่กางเกง เลกกิ้ง นั่นแหละ มีภาพประกอบด้วยนะ ในตอนนั้นแม่มดก็พอจะพูดภาษาอังกฤษได้บ้างถึงแม้ว่าจะบ่เก่งบ่คล่องเพราะว่าอาจารย์แม่ให้เรียน พิเศษฝึกภาษาอังกฤษไปเรียนที่ YMCA ไปเรียน British Council แล้วก็ทำให้พูดได้บ้าง แล้วก็ตอนนั้นร้านแม่มีร้านทำผม อยู่หลังโรงแรมเชียงอินนะคะ ก็มีโอกาสพอตอนเย็นเนี่ยเราก็จะไปเดินเตะๆแถวไนท์บาซ่า ก็จะมีเพื่อนขายของที่ไนท์บาซ่า เพื่อจะไปนั่งฝึกพูดภาษาอังกฤษ เยอรมันบ้างนิดหน่อยตอนนั้นสมัยก่อน ย้อนไปเมื่อ30 ปีที่แล้วนี่นักท่องเที่ยว นะคะเยอะมากไม่ว่าจะเป็น เยอรมันฝรั่งเศสอังกฤษ เยอะ แต่ก็ไปฝึกพูดภาษาอังกฤษเป็นหลักเพราะว่าแม่ให้เรียนพิเศษพอเรียนพิเศษเราก็จะจำศัพท์มา เราก็จะไปฝึกพูด แล้วก็ไปฟังเขาพูดนะคะ ก็เลยทำให้พอพูดได้บ้าง นะแต่มันก็กลัวมันเด็กอะเด็กอายุแบบ17ย่าง18ก็เกือบ18แล้วนะเพราะว่าเกิดวันที่3 กุมภาพันธ์ นะ ก็ นั่นนะคะก็ งานแรกเลยยังไม่ได้ประกวดนางงามเลย ไปรับประธานาธิบดีเจฟลูกชายเจฟบุชก็คือจอร์จบุชที่โป่งแยงแอ่งดอย แล้วก็ตอนนั้นก็ได้รับเชิญ นะคะรับเชิญ มา ที่อเมริกา เพื่อจะ เปิ้นก็ออฟเฟอร์ไง พอคนได้พูดได้คุยกันเนี่ยค่ะ มันรู้สึกจะ 2 คืนนะคะ ที่เราต้องไปต้อนรับ ไปเลี้ยงอาหารเย็น แล้วก็พาเปิ้นไปดูฟ้อน ดู ไปเที่ยววัดไปอย่างเงี้ย เปิ้นก็ได้เสนอนะคะ เพราะว่าเรามีการดูแลที่ดี hospitality ที่เทคแคร์เขาอย่างเงี้ยจ้ะ แล้วมันเป็นละอ่อนนะคะ ตอนนั้นลูกประธานาธิบดีเจฟ บุช ตอนนั้นเจฟเนี่ยอายุ 25 ปี แม่มดอายุ 17 ย่าง 18 นะคะ อีกประมาณ 2-3 เดือนก็จะเต็ม 18 แล้ว นั่นน่ะ ก็ได้รับโอกาสเป็นอย่างดีตั้งแต่ตอนนั้นแล้วค่ะ เปิ้นก็เสนอทุนการศึกษาให้ไปเรียนที่บอสตัน เสนอแบบดีมากข้อเสนอนะคะ แต่บ่ได้สนใจ เราเป็นเด็ก เรา <laughs> เมาแล้วค่ะ ไปนู่นไปนี่เมา อยากเที่ยว มีเพื่อนอยู่เต็มเลย มีแก๊งของเราอยู่ โอเค ต่อจากนั้นก็คือเริ่มเข้าสู่การฝึกนะ ทรมานมาก บอกเลยว่าใครที่เป็นนางงามนะ เป็นคนที่มีความอดทนสูง เพราะว่าเริ่มจากที่ใส่รองเท้าผ้าใบมาตลอด ต้องมาใส่รองเท้าสมัยก่อนเนี่ย เปิ้นหื้อใส่แค่ 3 นิ้วครึ่ง นั่นคือสูงสุดแล้วค่ะ สมัยก่อนนะ แม่เจ้าโคตรทรมาน ต้องฝึกเดินเอาหนังสือวางบนหัว ต้องขีดเส้นตรงแล้วก็เดินให้อกแอ่น แขม่วเอว